สวัสดีครับ ผมนายเกียรติศักดิ์จันทเวชนะครับ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอทับสแกครับ ก็มาบรรจุที่สำนักงานเกษตรทับสแกตั้งแต่เริ่มนะครับตอนนี้ประมาณ 4 ปี 2 เดือนฮะ รับผิดชอบตำบลเขาล้านและก็ตำบลทับสแกครับ ผลงานที่โดดเด่นครับ ก็เป็นการประกวดแปลงใหญ่ ดีเด่นระดับประเทศที่ผ่านมานะครับ และที่แปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการก็มีถึง 9 แปลงนะครับ เป็นโครงการยกระดับด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ การประกวด ก็เมื่อเราทำงานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ มีการพูดคุยนะครับ ก็แนวทางการพัฒนาก็เริ่มจากตรงนี้ครับ ได้รับรางวัล แปลงใหญ่ในครั้งนี้นะ ก็สิ่งที่เพิ่มเติมนะครับ ได้ต่อยอดมาจากของแปลงใหญ่อำเภอทับสแกก็จะมีการส่งเสริมนะครับของกลุ่มแปลงใหญ่ ที่ได้รับมาตรฐาน GAP มะพร้าวนะครับ เรามีการรวบรวมผลผลิต ส่งให้กับ โรงงานผู้ประกอบการโรงงานกะทิโดยตรงครับ ซึ่งทำให้เกษตรกรนะครับได้รับผลประโยชน์ อย่างแท้จริงนะครับ เขาได้ ราคาที่สูงกว่ารวมทั้ง มีมาตรฐานการผลิต เป็นที่ต้องการของโรงงานของตลาดครับ
สวัสดีครับผมนุกูลลูกอินครับประธานแปลงใหญ่ ผู้ปลูกมะพร้าวของอำเภอทับสแกครับการที่เราทำงานแปลงใหญ่ได้สำเร็จก็ ด้วยความ อนุเคราะห์ช่วยเหลือของเกษตรอำเภอ แล้วก็เกษตรตำบลโดยเฉพาะเกษตรต่อนะครับการติดต่อประสานงานในส่วนที่เกษตรกรเนี่ยทำไม่ได้ เช่น การติดต่อประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐที่มาช่วย เราช่วยเหลือในเรื่องของวิชาการนะครับ เช่น การติดต่อวิทยากรมาดูเรื่องการจัดการผลผลิต การลดต้นทุน การทำปุ๋ยหมักนะครับ การเลี้ยงผึ้ง และอื่นๆอีกหลายส่วน โดยเฉพาะในเรื่องของการทำ คุณภาพนะครับ เช่น การทำGAP ของมะพร้าว การนำพาพวกเราไปสู่กระบวนการผลิตที่มีคุณภาพ เช่นกลุ่มของสมาชิกที่ทำเกษตรอินทรีย์ที่ขายมะพร้าวได้ราคาสูงกว่ามะพร้าวปกติ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านเกษตรนะตำบลของเรานะได้มาช่วยเหลือ ได้ให้กับพวกเราได้เป็นอย่างดีนะครับ
ก็เกษตรตำบลในมุมมองของผมนะครับ ก็ต้องเข้าถึงความคิดผมนะครับ ต้องเข้าถึงเกษตรกรให้ได้ ต้องอยู่กับเขาครับ ใกล้ชิด ปัญหาต่างๆนะครับ แนวความคิดเนี่ยเขาจะ กล้าพูดกับเรามากกว่า
ครับสวัสดีครับผมทวีศักดิ์จุนเนียมครับหรือว่าผู้ใหญ่กล้วยนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5บ้านมะเดื่อทอง ตำบลเขาล้านนะครับซึ่งเราได้รับการสนับสนุนนะครับการช่วยเหลือจากเกษตรตำบลนะครับคุณเกียรติศักดิ์จันทเวชนะครับหรือว่าน้องต่อของเราคนนี้เป็น ยิ่งกว่าเกษตรกรด้วยซ้ำนะครับไม่เหมือนเจ้าหน้าที่เกษตรไม่เหมือนข้าราชการเลยเป็นเหมือนชาวบ้านทั่วไปในการช่วยเหลือดูแลชาวบ้านทุกเรื่องนะครับทุกเรื่องไม่ใช่เฉพาะเรื่องเกษตรอย่างเดียวนะแล้วก็เป็นน้องเจ้าหน้าที่เกษตรที่มีความรับผิดชอบสูงมากนะครับเข้ามาดูแลช่วยเหลือ ซึ่งผมนับว่าหายากครับ ข้าราชการแบบนี้ตอนนี้นะฮะลงพื้นที่ตลอดเวลานะครับเข้ามาอยู่กับชาวบ้านทำให้รู้ทราบถึงปัญหาที่แท้จริงของชาวบ้านนะครับแล้วก็นำปัญหาทั้งหมดช่วยเหลือชาวบ้านนะครับแก้ไขนำกลับไปวิเคราะห์แล้วก็กลับมาช่วยเหลือแก้ไขรวมถึงเยาวชนด้วยนะครับเยาวชนก็ได้รับความรู้จากน้องต่อเยอะมากนะครับ ช่วงเวลาว่างๆหลังเลิกงานเย็นๆเราเชิญน้องต่อมาสอนการเพาะพันธุ์พืชขยายพันธุ์พืชอะไร ไม่เคยขัดเลยครับมาตลอดนะครับมาช่วยเหลืออันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการปลูกฝังให้เยาวชน ได้รักในอาชีพเกษตรนะครับได้หวงแหนในอาชีพเกษตรต่อไปในอนาคตเนี่ยเยาวชนเหล่านี้นะครับไม่ต้องจากบ้าน ไม่ต้องจากท้องถิ่นไปที่อื่นสามารถทำอาชีพเกษตรได้เลยนะฮะผมขอสนับสนุนน้องต่อเลยนะฮะว่าเป็นข้าราชการที่ดีมากคนหนึ่งนะครับในการช่วยเหลือ ชุมชนช่วยเหลือเกษตรกรนะครับแล้วก็ช่วยเหลือหมู่บ้านช่วยเหลือหน่วยงานราชการนะครับคนนี้ถือว่าสุดยอดมากครับ
เจริญพรอาตมาพระปลัดวัชระ ธรรมวชิโรเจ้าวาดวัดทุ่งกลางตำบลเขาล้านอำเภอซับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็เป็นผู้นำชุมชนคุณธรรมขับเคลื่อนด้วยพลังบวร วัดทุ่งกลางนะใน ส่วนของ การประกวดเกษตรตำบลดีเด่น นะซึ่งเกษตรต่อ ถามว่ามีความสัมพันธ์อย่างไรกับทางวัด นะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความสำคัญเกษตรต่อมีความสำคัญต่อชุมชนคุณธรรมขับเคลื่อนด้วยพลังบวรวัดทุ่งกลาง ในแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเป็นต้นหรือกิจกรรมส่งเสริมอาชีพด้านเกษตรกรรมเนี่ยก็จะมีการ นิมนต์อาตมานะไปร่วมกิจกรรมอยู่เป็นประจำซึ่งก็จะได้พบเห็นกับเกษตรต่อนะได้มาให้ความรู้บ้างมาให้แนวทางบ้างมาสนับสนุนร่วมในกิจกรรมบ้างนะโดยเฉพาะให้กิจกรรมกับเกษตรกรและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ความรู้กับเด็กๆและเยาวชนยุคใหม่นะในการ ความรู้เกี่ยวกับด้านเกษตรกรรม
ครับ สำหรับน้องต่อ หรือที่จริงว่ากิตติศักดิ์ชนเวช ซึ่งเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ที่อำเภอทับสะแก ผู้รับผิดชอบตำบลเขาลาด ตัวตนน้องต่อจริงก็เรียนได้คือเป็นคนที่ค่อนข้างมีจิตอาสา ร่วมมาร่วมมือตั้งแต่อำเภออื่นหรือที่จังหวัดนะครับ ทุกงานน้องต่อก็จิตอาสาทำงานกับส่วนรวมตลอดเลย แล้วก็ อุปนิสัยค่อนข้างเป็นกันเอง มีนุสัมพันธ์ค่อนข้างดี แล้วก็มีเครือข่ายทั่วนะครับ สำหรับเรื่องงานภารกิจตัวเอง น้องต่ออยู่ที่อำเภอทับแก่ ที่รับผิดชอบตำบลเขาล้านซึ่งมีพื้นที่เกษตรกรค่อนข้างเยอะ ก็ค่อนข้างจะใส่ใจนะครับทุกมิติไม่ว่าโครงการเรื่องศูนย์เรียนรู้ หลักของทับแก่อยู่ที่ เขาล้านด้วย แปลงใหญ่มะพร้าวที่มีชื่อเสียงนะครับในที่หนึ่งของระดับประเทศก็อยู่ที่อำเภอทับแก่ก็ น้องต่อเองมีทั้งเรื่องของการตนเองนะครับของงานของตนนะครับค่อนข้าง มีความสม่ำเสมอครับประมาณนี้ครับ
เกษตรกร